สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาศิลปะสาระทัศนศิลป์นะครับกับครูภูเบศรกระแสโสมนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงหน่วยที่สี่กันแล้วนะครับหน่วยที่สี่นี้จะเป็นเรื่องของการออกแบบงานทัศนศิลป์หรืองานศิลปะนั่นเองนะครับซึ่ง ในหน่วยนี้นะครับในหน่วยนี้สิ่งที่เราต้องเรียนนะครับเรามาดูผังนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้เราจะเรียนในเรื่องของความหมายของการออกแบบก่อนครับหนึ่ง สองนะครับประเภทของการออกแบบแล้วก็สามชนิดของการออกแบบนะครับทั้งสามอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันครับว่ามันเป็นอย่างไรและมันมีการ ใช้งานอย่างไรบ้างนะครับนะโอเคนะครับนะครับในหน่วยที่สี่นี้คือเรื่องของการอย่างเช่นอย่างที่ครูบอกว่ามันเป็นการออกแบบงานศิลปะถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในการออกแบบงานศิลปะนะครับตัวชี้วัดนี้จะบอกจะจะพูดถึงเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ด้วยเทคโนโลยีต่างๆซึ่งเน้นหลักการออกแบบและการจัดองค์ประกอบนั่นเองนะครับสอง นำหลักการออกแบบเนี่ยมาออกแบบให้เหมาะสมกับสถานที่หรือโอกาสต่างๆนั่นเองครับนั่นนี่คือตัวชี้วัดที่พูดถึงเรื่องของการออกแบบนะครับนักเรียนเคยออกแบบอะไรมาบ้างนะครับตั้งแต่นักเรียนเกิดมาจนถึงอยู่ในระดับชั้นม สี่ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นงานในโรงเรียนก็ได้นะครับอาจจะเป็นงานที่เราคิดรู้สึกว่าเราอยากออกแบบสิ่งนี้เราอยากออกแบบสิ่งนี้นะครับอาจจะเป็นการเขียนในสมุดโน้ตของตัวเองก็ได้นะครับนะครูเชื่อว่าพวกเรานั้นมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างเช่นครูครูก็เคยมีความคิดอยากจะออกแบบตอนนั้นครูมีความคิดอยากออกแบบรถนะครับมีให้เกิดลวดลายตามที่เรานั้นต้องการขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนลองคิดดูนะครับว่านักเรียนนั้นนะครับมี ไอเดียอะไรในการออกแบบหรือว่ามีสิ่งของอะไรอยากออกแบบบ้างนะครับทีนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจนะครับว่าไอศิลปะออกแบบเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับมาพูดถึงที่มาของศิลปะกับการออกแบบก่อนนะครับศิลปะการออกแบบเนี่ยมันมีความสัมพันธ์มีความเอ่อเขาเรียกว่าอย่างไรครับมีมีความสัมพันธ์กับสังคมอะนะครับมาอย่างยาวนานนะครับมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆตามสภาพแวดล้อมและทัศนคติของมนุษย์นะครับของประชาชนของเรานะครับและก็มีความก้าวหน้าทางด้านวัตถุต่างๆนะครับเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเรื่อยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างภาพที่ครูจะได้หยิบยกมาให้ดูนะครับนักเรียนครับภาพที่ครูหยิบยกมาให้ดูเราจะมีอยู่สี่วัตถุด้วยกันนะครับให้เรียงไปจากซ้ายไปขวาครับนักเรียนเคยเห็นไหมครับภาพด้านซ้ายนี้ก็เป็น เทปถูกต้องไหมครับเทปนี้จะใช้ในการเเวลาเราจะฟังเพลงเราต้องเอ่อใช้เทปในการเปิดถูกต้องไหมครับเอ่อทีนี้ในยุคยุคหนึ่งนะครับจะใช้ตัวเทปนี้นะครับในการเปิดเพื่อเกิดเป็นเป็นเสียงเพลงขึ้นมานะครับแต่พอเวลามันเดินไปเรื่อยๆนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงออกแบบพัฒนาขึ้นมาให้กลายเป็นแผ่นซีดีขึ้นมานะครับและก็จนถึงปัจจุบันก็คือเวลาเราฟังเพลงส่วนใหญ่เราจะฟังจากสมาร์ทโฟนถูกต้องไหมครับจากโทรศัพท์ต่างๆนะอันนี้มันคือการออกแบบครับมีวิวัฒนาการของ ของการออกแบบพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับครับนักเรียนเรามาดูความหมายของการออกแบบกันครับความหมายของการออกแบบเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่ประสบการณ์ของบุคคลนั้นๆนะครับอย่างเช่นในแต่ละสายอาชีพอ่ะก็จะมีความหมายของการออกแบบแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูนี่ครับ นักออกแบบครับให้ความหมายของการออกแบบว่า เป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยและความสวยงามนะครับเป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยและความสวยงามนี่คือนิยามของนักออกแบบที่ได้นิยามของการออกแบบไว้ในลักษณะแบบนี้ครับและทีนี้ ในส่วนภาพตัวอย่างที่ครูได้หยิบยกมาให้ดูนะครับนักเรียนจะเห็นว่าภาพขวาสุดเนี่ยจะเป็นส่วนของล้อนะครับกว่าจะมาเป็นล้อเนี่ยมันมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเรื่อยๆครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของมนุษย์นะครับเพื่อให้มีการเคลื่อนย้ายได้เร็วขึ้นอันนี้คือการออกแบบครับผม ผลงานการออกแบบครับ ครับผมการออกแบบนะครับสถาปนิกได้ให้นิยามความหมายไว้ว่าเป็นการรู้จักและเข้าใจการวางผังการก่อสร้างนั่นเองนะครับเป็นการรู้จักและเข้าใจการวางผังก่อสร้างนะครับ และรู้จักการเลือกวัสดุมาใช้นะครับให้ตรงกับคุณสมบัตินะครับให้เกิดเป็นรูปทรงที่ต้องการขึ้นมานะครับสถาปนิกอย่างเช่นตัวอย่างรูปภาพที่ครูได้ยกมาให้นะครับสถาปนิกได้มีการออกแบบโครงสร้างต่างๆนะครับให้มันเกิดเป็น รูปทรงที่เราต้องการขึ้นมานะครับครับเรามาช่วยกันสรุปความหมายของการออกแบบกันนะครับว่าการออกแบบมันหมายถึงอะไรนะครับนักเรียนครับอย่างที่ครูยกตัวอย่างสองอาชีพมาให้พวกเราได้ฟังกันนะครับก็คืออาชีพของนักออกแบบกับอาชีพของสถาปนิกนะครับนิยามของคำว่าออกแบบจริงๆมันคืออะไรครับมันคือเป็นการจัดวางเรียบเรียงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับรวมถึงปรับปรุงของเดิมที่มีอยู่แล้วให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับโดยที่มีจุดมุ่งหมายก็คือเรื่องของประโยชน์ใช้สอยและความสวยงามนั่นเองครับผมต่อไปครับนักเรียนมารู้จักกับประเภทของการออกแบบด้วยกันครับประเภทของการออกแบบเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะครับที่เขาจัดมาให้สองกลุ่มหลักๆคือหนึ่งนะครับออกแบบโครงสร้างนะครับสองออกแบบตกแต่งนะครับสองอย่างนี้นะครับที่เราจะมาเรียนและทำความเข้าใจกันนะครับทีนี้ครูมีตัวอย่างให้เราดูนะครับสองภาพนี้นะครับแล้วให้เราช่วยกันพิจารณาว่าภาพใดนะครับเป็นผลงานการออกแบบโครงสร้างและก็ อีกภาพหนึ่งนะครับภาพใดเป็นผลงานของการออกแบบตกแต่งนะครับเรามาดูประเภทแรกครับประเภทของการออกแบบโครงสร้างครับการออกแบบโครงสร้างนี่เป็นการออกแบบรูปร่างรูปทรงครับของวัตถุนั้นๆให้มันมีความมั่นคงแข็งแรงได้สัดส่วนที่มีความพอเหมาะนะครับกับพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกมามาให้วันนี้ก็คือเป็นส่วนของพีระมิดนะครับพีระมิดเนี่ยมีการออกแบบที่เหมาะสมกับพื้นที่มากๆนะครับทำไมถึงครูถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่านักเรียนครับในพีระมิดเนี่ยอยู่กับพื้นที่ที่ กว้างขวางนะครับไม่มี อย่างอื่นบดบังเลยแต่ทำไมมันถึงมีความแข็งแรงอยู่ถึงปัจจุบันนะครับเพราะว่าพีระมิดเนี่ยมีฐานที่แข็งแรงนะครับและมีการใช้วัสดุที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆนะครับทำให้พีระมิดเนี่ยอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการออกแบบโครงสร้างนะครับในงานสถาปัตยกรรมนะครับภาพด้านซ้ายนี่จะเป็นแปลนนะครับและภาพด้านขวานี้ก็เป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับมาดูประเภทที่สองกันครับประเภทที่สองนี่คือเป็นการออกแบบตกแต่งนะครับซึ่งการออกแบบตกแต่งเนี่ยเป็นการออกแบบเกี่ยวกับลวดลายต่างๆนะครับที่นำมาประดับอาคารหลักนะครับโครงสร้างหลักนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับโดยวิธีการแกะสลักนะครับเพื่อให้เกิดลวดลายต่างๆนำไปประดับอาคารนั่นเองครับผม ตัวอย่างอย่างเช่นครับ อันนี้เป็นนะครับการนำหินอ่อนนะครับมาแกะสลักนะครับเพื่อให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆนะครับแล้วนำไปประดับในอาคารนะครับอันนี้จะเป็นรูปทางด้านขวามือนะครับจะเป็นนักบวชนะครับที่มีการประดับประดานะครับในยุคยุคหนึ่งก็คือยุคของโกธิกนั่นแหละครับผมเอาละครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของการออกแบบโครงสร้างกับการออกแบบตกแต่งกันไปแล้วนะครับทีนี้นักเรียนครับครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้วิเคราะห์ภาพด้วยกันนะครับสองภาพด้วยกันนะครับว่าภาพไหนเป็นการออกแบบโครงสร้างและภาพไหนเป็นการออกแบบตกแต่งนะครับ ให้เวลาสามวิด้วยกัน หนึ่ง สอง สามตอบครับหนึ่งนั่นคือการออกแบบ โครงสร้างนั่นเองนะครับสองเป็นการออกแบบตกแต่งนะครับมาสรุปนิดนึงนะครับออกแบบโครงสร้างครับให้นักเรียนดูที่ตัวอาคารนะครับตัวอาคารนี้คือการออกแบบโครงสร้างนะครับเพราะว่ามีความมั่นคงนั่นเองนะครับและภาพที่สองคือการออกแบบตกแต่งนะครับประดับประดาอาคารเพื่อให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม อีกสองรูปครับช่วยกันวิเคราะห์ครับให้เวลาสามวิด้วยกันครับหนึ่ง สอง สามตอบ ภาพที่สองนั้นเป็นการออกแบบโครงสร้างภาพที่หนึ่งนั้นเป็นการออกแบบตกแต่งนะครับนักเรียนครับดูนิดหนึ่งนะครับในการออกแบบตกแต่งกับออกแบบโครงสร้างนะครับ การออกแบบตกแต่งนะครับให้เราดูในส่วนของหัวนะครับในส่วนของหัวเสานะครับในส่วนของหัวเสานี้จะเป็นงานประติมากรรมที่ไปประดับหัวเสาเพื่อให้มันเกิดความสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือการออกแบบตกแต่งครับภาพที่สองนั้นคือการออกแบบโครงสร้างนั่นเองนะครับเราจะเห็นว่ามีโครงสร้างที่แข็งแรงมั่นคงนะครับให้ดูที่ตัวอาคารนะครับผมอย่างเดียวครับผมเรามาดูชนิดของการออกแบบครับชนิดของการออกแบบนะครับมีการแบ่งออกมาเป็นหกชนิดด้วยกันนะครับชนิดที่หนึ่งก็คือการออกแบบโครงสร้างชนิดที่สองคือการออกแบบเพื่อประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ชนิดที่สามเป็นการออกแบบเลขาคณิตชนิดที่สี่คือการออกแบบ abstract นะครับแล้วชนิดที่ห้าคือการออกแบบเหมือนจริงชนิดที่หกคือการออกแบบตกแต่งนะครับซึ่งมีอยู่สองชนิดที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับก็คือออกแบบโครงสร้างกับออกแบบตกแต่งนั่นเองนะครับผมเอาแล้วนะครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหากันไปหมดแล้วนะครับทีนี้ครูมีกิจกรรมพัฒนาการคิดให้พวกเราได้ร่วมสนุกกันนะครับโดยมีคำถามต่อไปนี้ครับ การออกแบบนั้นมีกี่ประเภทและก็อะไรบ้างครับให้เวลาสามวิหนึ่ง สอง สามตอบครับ มีสองประเภทด้วยกันครับได้แก่การออกแบบโครงสร้างและก็การออกแบบตกแต่งนั่นเองเป็นไงถูกต้องไหมครับโอ้โหครูเชื่อเลยนะครับว่าพวกเรานั้นถูกต้องแน่นอนนะครับตอบถูกแน่นอนนะครับ คำถามที่สองครับสิบอันดับของตึกที่มีความแปลกที่สุดในโลกนะครับจากข้อความเนี่ยนะครับเป็นการออกแบบประเภทใด นะครับเป็นการออกแบบประเภทใดตอบ สาม สอง หนึ่งเป็นการออกแบบโครงสร้างนั่นเองนะครับเพราะว่าพูดถึงตึกนั่นเองครับผมคำถามที่สามครับผม เพราะเหตุใดจึงต้องมีการออกแบบครับนักเรียนให้เวลาสามวิ สาม สอง หนึ่งเพราะว่าการออกแบบนั้น เป็นการออกแบบเพื่อประโยชน์ใช้สอยและความสวยงามนั่นเองครับผมเรามาดูภาระงานของของประเภทของการออกแบบกันเลยนะครับนักเรียนครับให้พวกเราเนี่ยจับคู่เพื่อนครับจากนั้นให้เราสืบค้นว่างานประเภทใดเป็นประเภทของการออกแบบโครงสร้างและก็ประเภทของการออกแบบตกแต่งนะครับแล้วเขียนบันทึกลงใน ผังความคิดที่ครูกำหนดให้นะครับอย่างน้อยประเภทละห้าอย่างด้วยกันนะครับอย่างน้อยนะครับย้ำนะครับประเภทละห้าอย่างด้วยกันนะครับมีคะแนนให้ด้วยกันสิบคะแนนด้วยกันนะครับมาดูครับการออกแบบโครงสร้างตัวอย่างที่ครูได้ยกยกมาให้ดูนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือการลงคานเสาบ้านนะครับอันนี้คือการออกแบบโครงสร้างนะครับการออกแบบตกแต่งนะครับการแกะสลักลวดลาย ของประตูบ้านนั่นเองนะครับผมนักเรียนลงมือทำได้เลยครับผม เอาละครับเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เราได้เรียนกันมาวันนี้กันนะครับ ความหมายของการออกแบบครับคืออะไรครับเป็นการสร้างสรรค์หรือปรับปรุงของที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับครับประเภทของการออกแบบครับจำแนกออกเป็นสองประเภทด้วยกันครับได้แก่การออกแบบโครงสร้างและก็การออกแบบตกแต่งครับการออกแบบโครงสร้างก็จะพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงของวัตถุนะครับเพื่อความมั่นคงแข็งแรงได้สัดส่วนนะครับการออกแบบตกแต่งก็คือเป็นเกี่ยวกับลวดลายประดับตกแต่งอาคารเพื่อความสวยงามนะครับโดยมีจุดมุ่งหมายไปในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักนั่นเองครับผม ชนิดของการออกแบบครับแบ่งออกเป็นหกชนิดด้วยกันนะครับก็คือการออกแบบโครงสร้างการออกแบบเพื่อประโยชน์ใช้สอยการออกแบบเลขาคณิตการออกแบบ abstract การออกแบบเหมือนจริงและก็การออกแบบตกแต่งนั่นเองเอาแล้วนะครับเมื่อนักเรียนได้ร่วมกันทำภาระงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเรื่องของการออกแบบนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละคู่นั้นมานำเสนอผลงานของตัวเองให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนนะครับพร้อมกับครูและเพื่อนๆจะร่วมกันประเมินผลงานของเราว่าเข้าใจประเภทของการออกแบบได้ถูกต้องมากน้อยขนาดไหนครับพร้อมกับให้ข้อเสนอเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานต่อๆไปครับผม เอาละครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้ความหมายประเภทชนิดของการออกแบบกันไปแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในวิชาทัศนศิลป์หรือนำประยุกต์ใช้ในการออกแบบผลงานนะครับหรือนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่นต่อๆไปนะครับและศิลปะของการออกแบบเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับครูภูเบศในคลิปถัดไป บ๊ายบายครับ